สบายดี สบายดีจ้า สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาว แล้วก็สวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยนำเด้อ ทางต่างประเทศนำเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องจันสาวลาวนะคะ สาวลาวใต้คนไกลบ้านจ้า พ่อแม่พี่น้อง กราบขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆ คนเนาะที่เข้ามารับชมในช่องของน้องจัน เข้ามาให้กำลังใจ กดไลค์กดแชร์เนาะ ที่สำคัญนะคะพ่อแม่พี่น้อง สนับสนุนน้องจันโดยไม่ข้ามโฆษณาเด้อ เพื่อจะเป็นกำลังใจเนาะ ดูโฆษณาให้น้องจันด้วยนะคะ พี่ๆ FC เนาะ ถ้าพี่ๆ FC ไม่ดูโฆษณาน้องจันก็ไม่มีรายได้นะคะ ดูโฆษณาให้น้องจันด้วยเด้อ เพื่อจะมีรายได้เนาะ เพื่อน้องจันจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆ ท่านเลยที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาติดตาม ไม่ว่าจะเป็นพี่ FC ใหม่หรือพี่ FC ที่กำลังเพิ่งมาติดตามเนาะ ก็กราบขอบคุณล่วงหน้าเลยนะคะ บรรยากาศก็สิมีเสียงรถแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง เพราะว่ารถผ่านไปผ่านมาเนาะพี่น้อง ก็สิมีเสียงรบกวนจักหน่อยเนาะ คิดฮอดคิดถึงพี่ๆ FC คือเก่าเด้อจ้าเนาะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องจันแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้น้องจันก็สิมี น้องจันจะมาทุบกระปุกเนาะพี่น้อง ทุบกระปุกที่น้องจันได้ออมไว้เนาะพี่น้อง นี่ก็คือกระปุกออมสินที่น้องจันจะทุบในวันนี้เนาะ น้องจันออมมาประมาณ ออมตั้งแต่เดือนที่ 2 นะคะพ่อแม่พี่น้อง เดือนที่ 2 วันที่ 26 เนาะ ก็ได้ 3 เดือน 3 เดือนนิดๆ เนาะ ตอนนี้ก็เดือนที่ 5 แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง 3 เดือน 3 เดือนนิดๆ เดี๋ยวน้องจันจะมาทุบให้ดูนะคะพ่อแม่พี่น้องว่า น้องจันจะได้เท่าไหร่เนาะ ก็คือเป็นเงินส่วนหนึ่งของน้องจันที่ได้เก็บได้ออมไว้เนาะ ก็คือจะมาทุบดูพี่น้อง ตื่นเต้นเลยเนาะ ตื่นเต้นมากๆ เลยพี่น้อง จะทุบกระปุกแล้วเนาะ ว่าจะได้เท่าไหร่พี่น้อง มาลุ้นกันเลยจ้า ตื่นเต้นมากๆ เลยค่ะพี่น้อง มา เฮามาทุบกันเลยจ้าพี่น้อง ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เด้อ เพราะว่าตอนนี้ใกล้ค่ำแล้วเนาะ มืดแล้วเนาะพี่น้อง มา มาจ้า มาลุ้นด้วยกันเลย ตื่นเต้นเด้พี่น้อง ไม้ทุบกะบ่มีสากเลยพี่น้อง เอาอันนี้มาทุบเอาเนาะ มาเลย ลองเลย บ่มีสากเนาะ นี่ เปิดเลยจ้า เย้ มีแบงค์พัน แบงค์ 20 แบงค์ 50 แบงค์ 100 เนาะ บ่ฮู้สิได้เท่าไหร่จ้าพี่น้อง เดี๋ยวเฮามานับนำกันเลย เดี๋ยวน้องจันจะให้ดู นี่เนาะพี่น้อง ก็ได้ประมาณนี้เนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย หล่นเด้อ นี่ เดี๋ยวเอามานับก่อนเนาะพี่น้อง แตกครึ่งเลยจ้าพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็แบงค์พัน สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แบงค์พัน แบงค์ 50 สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 แบงค์ 100 สามใบ แล้วก็แบงค์ 20 นี่เนาะพี่น้อง ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมานับดูเนาะว่าจะได้เท่าไหร่เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นเงินได้จากน้ำพักน้ำแรงของน้องจันที่เก็บออมไว้เนาะ 3 เดือนนิดๆ นะคะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เก็บออมไว้เป็นเงินเก็บเวลาฉุกเฉินอะไรเนาะ แต่ว่ากระปุกมันเล็กไปเนาะพี่น้อง กระปุกของน้องจันมันเล็กไปก็เลยทุบเนาะ ว่าจะเปลี่ยนกระปุกใหม่ จะซื้อกระปุกใหญ่กว่านี้มาออมไว้อีกเนาะ เดี๋ยวมานับดูนะคะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมานับกันเลยจ้า นี่ก็เป็นแบงค์พันจ้ะพี่น้อง ต้องประหยัดเก็บออมจ้าพี่น้อง ถ้าบ่ประหยัดก็บ่มีเงินเก็บเด้อพี่น้องเอ้ย ค่าครองชีพก็แพง ค่าแรงก็คือเก่าพี่น้อง ถ้าเราอยากมีเงินเก็บก็ต้องประหยัด ประหยัดเอาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ข้าวก็กล่องละ 50-60 ขึ้นพี่น้อง ตอนนี้เนาะ ข้าวกะเพราทะเลก็ 50-60 แล้วพี่น้อง มีแต่ของแพงๆ เนาะ ถ้าบ่ประหยัดก็บ่มีเงินเหลือให้พ่อให้แม่พี่น้อง ก็ต้องประหยัด เงินจั่งสิเหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แบงค์พันแปดใบนะคะพี่น้อง แบงค์พันแปดใบ นี่ ก็แบงค์ร้อย ตื่นเต้นพี่น้อง ออมไว้ 3 เดือน 3 เดือนครึ่งเนาะ ດຽວน้องจันสิซื้อกระปุกใหญ่ๆ มาออมไว้อีกพี่น้อง อันนี้น้องจันซื้อปุกน้อยๆ หนึ่งเนาะ กระปุกออมสินน้อยๆ หนึ่ง นี่พี่น้อง ทับไปแล้ว ทุบไปแล้ว ก็ซื้ออันใหม่ ซื้ออันใหญ่ๆ กว่าเดิม สิฮอดหมื่นอยู่บ่พี่น้อง น้องจันคิดว่าย้านบ่ฮอดหมื่นซ้ำเนาะ สิได้อยู่ 8-9 พันพี่น้อง น้องจันต้องเอาโทรศัพท์วางไว้เนาะ บ่มีคนถือกล้องให้พี่น้องเอ้ย ໃຜເຂົ້າມາເບິ່ງກໍຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້น้องจันแหน่เด้อพี่น้อง สิพยายามลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะ อันนี้ก็สิมา มื้อนี้ก็มาทุบกระปุกออมสินที่น้องจันออมไว้เนาะ 3 เดือน หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 แบงค์ 20 12 ใบ นี่แบงค์ 20 เด้อพี่น้อง แบงค์ 20 12 ใบ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 แบงค์ 50 12 ใบ แบงค์ 100 สามใบพี่น้อง แบงค์พันแปดใบเนาะ 8,000 500 600 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 8,600 8,700 8,800 8,900 9,000 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด 9,140 บาทพี่น้อง น้องจันออมได้ 9,140 บาท นี่นะคะพ่อแม่พี่น้อง จะซื้อกระปุกมาออม มาเพิ่มอีกเนาะ จะซื้อกระปุกออมสินใหญ่กว่านี้เนาะ น้องจันจะออมไว้นะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็คือน้ำพักน้ำแรงที่น้องจันทำงาน แล้วก็เก็บออมไว้เป็นเงินส่วนหนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้อง ที่มาทำงานในประเทศไทย ถ้าไม่ประหยัดก็ไม่มีเงินเก็บเด้อพี่น้อง ตอนนี้ของก็แพง ค่าแรงเหมือนเดิม ตอนนี้มีแต่ของแพงๆ ข้าวกะ 50-60 บาทขึ้นพี่น้อง มื้อหนึ่งเบิดอยู่ 200 บาท 200 กว่าบาทก็มี ค่าข้าวค่าน้ำเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง น้องจันก็มาทุบกระปุกออมสินให้เบิ่งที่น้องจันออมมาเนาะ เงินน้ำพักน้ำแรงจากทำงานในประเทศไทยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่เข้ามารับชมรับฟัง หรือว่ามาติดตามในช่องน้องจันเนาะ ก็ขอขอบคุณเด้อ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องจันด้วยเด้อ เพื่อจะเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ของน้องจันเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย